มาซีทีอันหนึ่ง
สวัสดีจ้าวันนี้พบพ้อกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บจ้าวันนี้มา ซั่วไก่นะคะ ทุกคนซั่วไก่แบบลาวจ้ะมาดูหน้าตากันเลย นี่ค่ะผักทุกอย่าง รวมอยู่นี่นะคะ
สวัสดีจ้า
แล้วก็อันนี้มีพริกป่นค่ะ
วันนี้พบพ้อกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บจ้าวันนี้มา
ป่นเองคั่วเองนะคะ ทุกคน
ซั่วไก่นะคะทุกคน
หอมรวม
ซั่วไก่แบบลาวจ้ะมาดูหน้าตากันเลย
แล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้อง หั่นเรียบร้อยไปไปดูขั้นตอนที่สาวลาวปรุงเนาะ
นี่ค่ะผักทุกอย่างรวม สาวลาวนี่นะคะแล้วก็อันนี้มีพริกป่นค่ะ
มาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง
ป่นเองคั่วเองนะคะทุกคน
ใส่หม้อเนาะ
หอมรวม
ยกจ้ะมือกล้องจ้ะ
แล้วก็ต้นหอมจ้ะพี่น้อง หั่นเรียบร้อยไปไปดูขั้นตอนที่สาวลาวปรุงเนาะ
มาเทใส่น้ำซุปเลยจ้ะพี่น้องน้ำซุปสาวลาวต้มเรียบร้อยแล้วนี่ก็น้ำไก่
ใส่หม้อเนาะ
เทลงไปเลยค่ะ
สวัสดีจ้า วันนี้พบพ้อกับสาวลาวพาเฮ็ดพาแซ่บจ้าวันนี้มา ซั่วไก่
ดูขั้นตอนที่สาวลาวปรุงเนาะ มาปรุงกันเลยจ้ะพี่น้อง มาเทใส่น้ำซุปเลยจ้ะพี่น้องน้ำซุปสาวลาวต้มเรียบร้อยแล้วนี่ก็น้ำไก่นะคะ ทุกคน เทลงไปเลยค่ะ หกหกหกขามันขาใหญ่มาก ข้าวคั่วตามลงไปค่ะทุกคน ใส่เยอะๆหอม ค่ะทุกคน น้ำ น้ำปลาจ้ะ สองทัพพีไปก่อนตอนเขาต้มเพราะว่าใส่ เกลือลงไปแล้วจ้ะทุกคน นี่จ้าทุกคนหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน เขาเอิ้นว่าซั่วไก่ค่ะพี่น้อง หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่เนาะ เคยกินมาแล้วแหละดูท่าทางแบบเขาเรียกอะไรมันเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะ ชิมก่อนนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ตักเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคนมาเด้อมาเด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อแซ่บๆนำกันจ้า ซั่วไก่เขาเสร็จเรียบร้อยหน้าตาประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ผักเขาบ่มีอย่างหลายเด้อมีแตงกวาแล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็ ผักแพรวพี่น้องผักแพรวอันนี้เนาะ ไปไปกินข้าวกันเลยจ้า มาค่ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวอ่ามากินข้าวเช้าเนาะค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เที่ยงแล้วแหละ นี่ค่ะพี่น้องมา ซั่วไก่ถาดบักใหญ่ๆหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาเด้อเพื่อนยังไม่ทันได้กินข้าวมากินข้าวกับสาวลาวเลยจ้ะ แซ่บค่ะซั่วไก่ เด็กหน่อยเพิ่นบ่กล้าเอากล้องค่ะพี่น้อง แบ่งให้เพิ่น เว้าหลายบ่ได้เนาะพี่น้องหิวข้าวแล้ว อืม ผักขบมีอย่างมากมายเลยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปเองพ่อบ้านเพิ่นไปผู้เดียวเพิ่น ผู้ชายนะเขาบ่ค่อยซื้อหยัง กินกลางธรรมชาติเหมือนเดิมจ้ะ ข้างหลังก็ตะกร้ากล้วยเด้อพี่น้องกล้วยหอม อืม คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม แมงวันมาเยือน ฮะแซ่บหลายพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้ว เผ็ดขนาดเลยพี่น้อง อืม หนังไก่พี่น้องมันจะใหญ่ๆ ไส้ไก่พี่น้อง อืมแซ่บหลายค่ะพี่น้องจ้าเว้าได้คำเดียวว่าแซ่บอีหลีซดน้ำจนเบิดค่ะพี่น้องเหลืออยู่ตอนน้อยหนึงจ้ะกินบ่เบิดค่ะพี่น้องหลายโพดโพขอกินบักแตงหน่วยสุดท้ายจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวลาวลาไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลาวเนาะจ้ะเนาะเพื่อนที่เข้ามาหาสาวลาวสาวลาวเข้าไปหาทุกคนแต่ก็ทยอยไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสาวลาวก็ทำงานอยู่เนาะใช้เวลาว่างก็เข้าไปหาเพื่อนๆเลยจ้าสำหรับวันนี้สาวลาวลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า